สวัสดีครับ พบกับผมเทพล้อโตนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ งานสิชลไบค์วีคนะครับ เรามาชมเรื่องของ chopper สวยๆกัน หน้ายาวสวยๆว่าแต่ละคันมีไอเดียการแต่งกันยังไงนะครับ ตอนนี้อยู่กับบรรดารถสวยๆนะครับ ที่เข้ามาประกวดจะเข้าประกวดในงานสิชลไบค์วีคนะครับ ซึ่งจะแยกเป็นโซนเป็นกลุ่ม ในกลุ่มหน้ายาวพวกนี้จะเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ญี่ปุ่น นี่แต่ละคันครับ สวยงาม ยามาฮ่า VMAX
ตอนนี้เรายังรับสมัครครับผมประกวดรถครับผม เรายังรับสมัครอยู่
นี่สายลุยสายลุย
เห็นเข้ามาได้เลย อย่าไปคิดมากว่ารถกูไม่สวยรถกู ขี้เหร่เห็นเข้ามาเลย มันเป็นงานแบบงานโชว์งานไอเดียบางอย่างหลายๆจุด
นี่ ซี
แต่ละคันมันไม่เหมือนกันจุดเด่นแต่ละคันไม่เหมือนกัน เพื่อเป็นแนวทางให้รุ่นหลังเขามองกันว่ารถทำกันยังไงยังไง นี้ โดนฝนเปล่า เดี๋ยวรอชุดใหญ่จากสุราษฎร์ได้ข่าวว่าเลยการดิบมาแล้ว ใช่ไหมนั่นน่ะ CB 650แน่เลยถังสแตนเลส ถังวิเนียมแน่นอนเลยนะ เจ้าของขายเป็ด ไม้สองลำสตาร์ทด้านหน้าดูด้วยไอ้ยาวๆโบกเข้ามานี่หมดเลย ยาวๆสั้นๆอ่ะกวนๆอ่ะโบกเข้ามานี่หมดเลย
เมื่อกี้ใต้เดี๋ยวไม่ได้ที่ก้น เดี๋ยวหน่อยใจ
คันนี้คันสีฟ้านี่แหละ
เอาเป่า
งานเรา
ช่างวิทย์สปริงเคอร์ครับ
แตะหน่อย
ผู้ดูแลการประกวด สิชลไบค์วีค
เรียนเชิญครับผม งานสร้างของบ้านเรา งานสร้างของเมืองไทย มาดูสีสันว่า ใครยังไง
ครับ นี่ เครื่องยนต์ CB Auto อีกหนึ่งกันนะครับ มี2คันหนึ่งเครื่องยนต์ CB Auto
พี่เมื่อคืนคุยกับผมว่าไง
เครื่องยนต์ CB ออโต้อีก 2นะครับ
ไหนบอกว่าจะเอาเป็ดมาฝากผมไง เฮียไหนบอกว่าจะเอาเป็ดมาฝากผมไงวันนี้ เป็ดขายหมดเลยเหรอโคตรขายดีเลยคนอะไรขายเป็ดขายดีชิปเลย ลงทะเบียนหน่อยเข้ามาแล้วลงทะเบียนหน่อย
นี่อยู่ในกลุ่มของหน้ายาวญี่ปุ่นนะครับ นี่กลุ่มของหน้ายาวญี่ปุ่น กลุ่มสไตล์ custom ญี่ปุ่นนะครับ หน้ายาวญี่ปุ่นนะครับ กลุ่มโซนญี่ปุ่น แยกประเภทตามเครื่องยนต์นะครับ
Blackpink in your area. 보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘 셋. How you like that? You gon' like
ตอนนี้ยังทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับบรรดารถ custom รถหน้ายาวรถ chopper นะครับ งานสิชลไบค์วีคครั้งที่2
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that now? Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? Your girl need it all and that's 100. 패키중에 100 내 몫을 원해. Come on, come on, get some. 딱 하지만 어쩔 순 없잖아. What's up? I'm right back. 방금 sweater cut back. Play drink it hijack. Don't like me, then tell me how you like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋. How you like that? You gon' like that? Da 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 da. You like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at You now look at me, how you like that? Now look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me, how you like that? 날개 잃은 채로 추락했던 날
ต้อนรับครับสตาฟดูที่
어두운 나날 속에 갇혀있던 날 그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. Bring out your butt, bitch. Blackpink. How you like that? You gon' like that? How you like that? Blackpink in your area. 보란 듯이 무너졌어.
พี่น้องพี่น้องพี่จ้างเอา
바닥 을 뚫 고 저 지 하 까 지 엊그저럭 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky.
แป้งไปติดประตูก่อน รถกันไหนเดี๋ยวเลยเมื่อกี้ก้าวมายังไม่ได้ลงทะเบียนน้องเลยเดี๋ยวจะก้าวมาไม่น้องมาลงทะเบียนให้จบเดี๋ยวตัดสินแล้วน้อง
네 두 눈 을 보며 I kiss you goodbye. 실 컷 비 웃어 라 꼴 좋 니까 이제 너희 하 나 둘 셋.
ติดรับแล้วติดรับแล้ว มาลงทะเบียนให้หมดก่อนน้องกันไหนถึงก้าวมาของกี้นะครับมาลงทะเบียนก่อนครับ
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Your girl need it all and that's 100. 패키중에 100 내 몫을 원해. Come on, come on, get some. 딱 하지만 어쩔 순 없잖아. What's up? I'm right back. 방금 sweater cut back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋. How you like that? You gon' like that?
น้อง
Da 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 da.
แต่ว่า อยู่ในของตอนนี้แต่ว่าไม่
Like that?
มีส่วนสำคัญหรือว่าในการประกวดรถนะครับกรุณาออกจากของก่อนครับไปติดตามตัดสินแล้วน้อง
How you like that? Da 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 da.
ก้าวมาไหมครับ
Now,
แต่ดูไหมเดี๋ยว
look at you, now look at me.
ก้าวมาถูกไหม
Look at you,
เดี๋ยว กรรมการก็จะตัดสินแล้ว
now look at me. Look at you, now look at me.
น้องก็ก้าวมาไหมเดี๋ยว
How you like that?
ก็ก้าวมาไหม
Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me.
How you like that? 날개 잃은 채로 추락했던 날 어두운 나날 속에 갇 혀있던 날 그때쯤 에 넌 날 끝
มาเมื่อกี้ไม่จะได้นะ แต่งเล่น อิน ผมเห็นแต่ว่าตอนยกไปเลย
내야 했 어.
ในบางเบนเลยละ
Up in the sky, it's a bird, it's a plane. Yeah. Bring out your boss, bitch. Blackpink. How you like that? You gon' like that? How you like that? Blackpink in your area. 보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘 셋. How you like that?